สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรรวมของแอดนะคะ ช่องทางของแอดนะคะ จะมีสูตรฮานอยแอด สูตรฮานอยหลานนะคะ ชอบของแอดไปของแอด ชอบของหลานไปของหลานนะคะ พินิจพิจารณากันดูเด้อ แนวทางนะคะ หวยฮานอยจะมีให้ทุกวันนะคะ ลงให้ทุกวันเลยนะคะ เพราะเจ้าของช่องชอบนะคะ ชอบหวยฮานอยนะคะ เอาฮานอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะฮานอยของงวดวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะแอดก็จะสรุปของวันที่ สามสิบ ให้ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรเข้า แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดรับชมคลิป กดรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แอดก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูแนวทางนะคะหมานเฮงปังไปด้วยกันเลยนะคะมาดูกันเลยนะคะว่าแอดให้อะไรบ้างเข้าอะไรบ้างนะคะ มีกี่สูตรบ้างนะคะ ลองเอาไปวิเคราะห์ดูเผื่อชนกันกับสูตรตัวเองนะคะทุกคน นี่นะคะฮานอยรวมของเรานะคะ วันนี้ก็ปังปุริเย่นะคะ แตกสามตัวนะคะ แอดได้โต๊ดเนาะส่วนของหลานนะคะ ส่วนของหลานเข้าสามตัวตรงเลยนะคะ ทั้งหกเจ็ดศูนย์ทั้งไอ้นี่นะคะ แล้วก็ห้าศูนย์หกนี่มีใครได้กลับหัวเอาไหมเนาะนะคะ ตัวที่นางบอกให้เน้นเสียดายนะคะ นางให้เน้นห้าศูนย์มันไปออกข้างหน้านู่นเนาะ เอามาดูนะคะเจ็ดแปดเก้าเรานะคะเจ็ดแปดเก้าเราแตกสามตัวนะคะ แตกสามตัวปกตินะคะ รอบปกติแอดจอเข้าอะไรบ้างจอเข้าหกสี่ตรงๆเลยนะคะ นี่หกสี่หกสามปกตินะคะ ปกติหกกับเก้าปัญหาโลกแตกนะคะ ได้กลับหัวเอาไหมเนาะเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้าปกตินะคะเจ็ดเก้ารอบปกตินะคะ ร่วงอีกแล้วนะคะ นี่นะคะตารางนะคะ ตารางเข้าแปดเก้าเจ็ดสองสามหกสามเก้าเจ็ดหกสี่ใครที่ไม่ชอบแอดจับให้นะคะ นี่เอาในตารางได้เลย หาจับเอาในตารางได้เลยนะคะ บางทีสามตัวแตกนี่ดีๆนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังแบบนี้ทุกวันเนาะส่วนหลักร้อยของเรานะคะสี่นะคะ เข้านอยกิจนะคะห้าเข้านอยพิเศษนะคะ หลักร้อยส่วนปกกับ วี ไอ พี มาแปดเนาะน่าเสียดายนะคะ มันมันมาหลักพวกนี้หมดเลยนะคะแปดนะคะ วี ไอ พี มาแปดโอ้ ปกกับ วี ไอ พี มาแปดนะคะ โอ้ช่วงนี้กระจัดกระจายนะคะ พิเศษพิเศษก็เริ่ม เริ่มเข้าบ่อยแล้วนะคะ หลักร้อยสำหรับพิเศษนะคะ ลองเอาสูตรแอดไปเทียบกันกับสูตรร้านดูเด้อ นี่นะคะแปดเก้าเจ็ดสองสามหกสามสองสามนี่สวยมากเลขรถแอดแอดตามพี่น้องเลยนะคะนี่โอ้พี่น้องมานี่แต้มสิบนะคะพี่น้องเนาะ ป๊าดหวยพี่น้องสามคู่เลยค่ะพี่น้องสองหนึ่งพี่น้องสี่ห้าพี่น้องสองสามนะคะทุกคนศูนย์หกเจ้าแม่เน้นๆเลยนะคะก็หมานก็เฮงกันไปพอได้ค่าปลาทูนะคะพอได้ค่าปลาทูเนาะอุ้ยเจ้าแม่บอกให้อัดห้าศูนย์เอาตามอีกไหมทุกคนแต่ห้าศูนย์แอดไม่เห็นมันมาฮานอยนานแล้วนะคะนานมากๆเลยนะคะ นานมากๆแต่หกศูนย์นี่เออยังว่ามาบ่อยอยู่นะคะเอาลองดูค่ะทุกคน เออสูตรนางนะคะสูตรของร้านทั้งหวยลาวพัฒนาทั้งหวยฮานอยนะคะนางปิดเทอมเนาะนางปิดเทอมมาอยู่บ้านแล้วนะคะก็แนวทางก็จะได้ไวหน่อยนะคะเดี๋ยวแอดก็มาแล้วค่ะแนวทางมาแล้วแต่ก็จะทยอยอัดคลิปนะคะทยอยอัดคลิปและลงแนวทางให้ทุกคนนะคะหวยลาวพัฒนาก็คงจะได้ไวนะคะได้แล้วค่ะมาแล้วนะคะทุกแนวทางเลยกองอยู่กับแอดนี่แหละค่ะเหลือแต่อัดคลิปนะคะตอนนี้แอดก็อัดคลิปของแอดก่อนเนาะแล้วก็ของของของร้านค่อยๆต่อๆไปนะคะตามคิวเด้อรอรับชมรับฟังนะคะเอามาดูงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะคะขอให้ปังปุริเย่แบบนี้อีกนะคะพอได้ค่าประทงประทูอะไรกันก็ว่าไปนะคะทุกคนใครจะไปตัวเจาะใครจะไปตัวรูดนะคะพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูก่อนเด้อเอามาดูนะคะนอยกิจแอดให้ไปที่สองสามนะคะนอยแยกเสียงไม้เป็นยังไงกันบ้างคะ เสียงไม้ใหม่เนี่ยนี่ไม้ใหม่ได้ดิ สองสามนะคะนอยกิจพิเศษหกสามปกติสองสามนะคะ วี ไอ พี สองสาม กาชาเจ็ดศูนย์นะคะสามัคคีเอ่อสามสี่นะคะพัฒนาหนึ่งเจ็ดนะคะหลักร้อยนะคะหนึ่งสองสามค่ะหลักร้อยหนึ่งสองสามค่ะทุกคนนี่นะคะหลักร้อยแอดให้หนึ่งสองสามมาดูหวยฮานอยรวมของงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะคะตุลาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่งท้ายเดือนเก่าแล้วนะคะสามสี่ห้าค่ะเด่นสามสี่ห้านะคะของแอดให้สามสี่ห้าสามแปดสามเจ็ดสามหกนะคะสี่แปดสี่เจ็ดสี่หก ห้าแปดห้าเจ็ดห้าหกซึ่งนะคะ เม็ดเดียวให้ไปสามสี่ สามสี่นี่แอดเอามาจากตรงนี้เลยนะคะแอดกลัวมันจับคู่กันเองเนาะเลขเด่นสามสี่นะคะแล้วก็สี่ห้านี่ค่ะสี่ห้าเผื่อพรุ่งนี้มาอีกนะคะเพราะว่าวันนี้มันออกสี่ห้านะคะแล้วก็สามห้านี่ค่ะสามห้าเนาะ ในตารางของเรานะคะในตารางของเรามีสามห้าเจ็ดนะคะสี่หกเก้าแปดนะคะสามห้าเจ็ด สี่หกเก้าแปด สามสี่ห้า สามสี่แปด สามเจ็ดห้า สามเจ็ดแปดนะคะหกสี่ห้า หกสี่แปด หกเจ็ดห้า หกเจ็ดแปดนะคะทุกคนอันนี้ก็คือ โอ้ยทุกคนระวังเจ็ดแปดได้ค่ะนี่นี่จับเจ็ดแปดได้นี่เห็นไหมนี่เจ็ดแปดเจ็ดห้าสี่แปดสี่ห้าเรามีนะคะสี่ห้าเราจับแล้วเหลือเจ็ดแปดนะคะไม่ได้จับเอาจับเลยเฮ้ย เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง เจ็ดแปดอีกหนึ่งคู่นะคะเจ็ดแปดย่านบ่เห็นวงกลมเลยค่ะเพราะว่าเจ็ดแปดมันอยู่ในตารางนี่นะคะเจ็ดแปดนี่เห็นบ่เจ็ดแปดเจ็ดห้าสี่แปดสี่ห้านี่คู่จริงเลยได้ดิเจ็ดแปดเจ็ดห้าสี่แปดสี่ห้านี่นะคะทุกคน เนาะอันนี้เก้าหนึ่งสองก็เป็นเลขธูปของเรานะคะแอดก็แปลงออกมานะคะวิชามารนะคะวิชามารนี่นะคะทุกคนวิชามารเหมือนแอดจะพูดอะไรนะคะก่อนหน้านี้ลืมแล้วนะคะทุกคนเอาถ้ามีวันไหนนะคะแอดเขียนเดือนวันที่ผิดนะคะแจ้งแอดด้วยนะคะเพราะว่า มันสับสนค่ะบางทีเราก็ชินนะคะก็ชินก็เผลอนะคะก็ขออภัยด้วยมีตรงไหนก็ทักท้วงได้นะคะเพราะบางที บางทีหวยไทยไปอันนึงนะคะหวยไทยเดือนสิบเอ็ดแล้วนะคะแต่เรายังใช้เดือนปัจจุบันกันอยู่เนาะบางทีก็อาจจะหลงจะลืมนะคะเขียนหวยไทยหวยลาวหวยยังเนี่ยเราโอ้ยจะเป็นหวยหยังเป็นหวยหยังวันที่แอดก็ลืมบางทีก็ลืมบ้างนะคะลืมบ้างก็ขออภัยเด้อถ้าเกี่ยวกับวันที่นี่แอดลืมบ่อยนะคะอาจจะผิดบ่อยนะคะวันที่แต่ว่าสูตรนี่ไม่ผิดแน่นอนนะคะ วันที่เนาะโอ้สูตรของร้านกระจอตูดอยู่ค่ะกำลังสิอัดคลิปของร้านต่อเลยบาทนี้ เอาแคปเอาค่ะอ๋อนี่นะคะตัวเน้นค่ะตัวเน้นแอดให้ไปที่สามหกสามเก้า สี่หกสี่เก้า ห้าหกห้าเก้านี่คือตัวเน้นของแอดนะคะที่แอดติ๊กอย่างนี้นี่คือตัวเน้นเลยนะคะไม่ต้องถามหานะคะนี่ตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้นนะติ๊กไว้เน้นเมิดคอยติ๊กตัวใดคอยเน้นเมิดนะคะเม็ดเดียวนี่ก็เอามาจากตัวเด่นนี่แหละค่ะเอาตัวเด่นขึ้นเป็นเม็ดเดียวเลยเนาะสามสี่มีโอกาสมาได้ห่วยเป็นยังสิบ่มีโอกาสอย่างดีสามสี่ยังจับได้สองคู่ เอาขอให้แตกสามตัวอีกนะคะขอให้แตกสามตัวเอาไปพินิจพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทางเน้นและย้ำนะคะเพราะว่า แอดก็ทำตามสูตรนะคะทำตามสูตรตัวเลขที่ได้มามาจากการคำนวณนะคะมาจากการคำนวณมาจากการวิเคราะห์คำนวณก็คือเดานั่นแหละค่ะเดาแบบไฮโซนะคะทุกคนเอาไฮโซตัวเนาะมันมีทรงมีสูตรมันก็สิเดาแบบไฮโซ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะอย่าลืมกดกดถูกใจให้แอดเยอะๆนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะเป็นกำลังใจให้แอดอีกหนึ่งช่องทางนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ